หกหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นแต่กลัวกู้ไม่ผ่าน สามารถทำกำไรตั้งแต่ซื้อเท่าไหร่
นะ
นี่เรายังเป็นเจ้าของธุรกิจเพิ่มมาอีกด้วยซูมเลยสิ
ก็ชนะค่าผ่อนแล้วค่ะ
เออ วันนี้นะฮะสวัสดีครับทุกคนอยู่กับซีซ่านะฮะซีซ่าโฮตี้คิงกับเพจศูนย์ว่าในการลงทุนคอนโดนะฮะวันนี้นะครับอยู่กับน้องเชอรี่นะจ๊ะ น้องเชอรี่นะครับเป็นนักลงทุนลงทุนเรียบร้อยละ หลายปีเหมือนกันนะเราอะดูมากี่ปี
ห้าปี
ดูมาห้าปีทุกคน
ถึงห้าปีค่ะ
ดูมาห้าปีบอกว่าน้องลี่เนี่ยเป็นแบบคนแรกๆที่ซีแนะนำเรื่องการลงทุนเออตอนนั้นถามก่อนตอนนั้นทำไมไม่ถึงยังไม่ลงทุนเออ
กลัวกลัว
ตอนนั้นกลัว ตอนนั้นกลัว
กลัวแล้วก็เพิ่งทำงานประจำใหม่ด้วยค่ะแบบเหมือนกำลังเรียนจบแล้วก็มาทำงานเพิ่งได้งานทำจำได้เลยวันนั้นคือวันแรกที่หนูทำงานประจำ
เพิ่งเรียนจบ อ๋อวันแรกที่น้องทำงานประจำนะฮะ
อืมวันแรกเลยยังไม่ได้เงินเดือนเลยค่ะ
ก็แนะนำน้องก่อนนะคะก็อยากให้รู้ว่าไอ้ส่วนของเครดิตของเราเนี่ยมันมีมูลค่าเนาะแล้วอะไรที่เราตัดสินใจว่าเอ้ยไม่ไหวแล้วต้องลงทุนอสังหาหลังจากสองมาห้าปี
มีวันหนึ่งแบบไม่ไหวละพี่ซีซื้อทองทุกเดือนเลยไม่สิทุกวันเลย
อืม เออซื้อทองบ่อย
แล้วก็มีคอนโดปล่อยเช่าอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นบ่อยเราเห็นจนแบบ
อืมอืมอืม อืม อืมอืม
ไม่ไหวละเราก็เลยโทรศัพท์ไปที่พี่ซี
อืม
มีเวลาว่างคุยกับหนูสักแป๊บไหมคะ
อ่า อ่าฮะ
หนูไม่ไหวแล้วค่ะ
เออ ก็เลยต้อง
ไม่ไหวแล้วค่ะก็เลยต้องขอปรึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการเนี่ยค่ะทำอสังหาริมทรัพย์การปล่อยเช่าคอนโด
อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ
หารายได้เพิ่ม
อืมหลังจากที่ตอนแรกอะตัดสินใจลงทุนอสังหาใช่ไหมหลังจากที่ดูมาตอนนั้นยังมีความกลัวอยู่ไหม
กลัวอย่างเดียวคือไม่ผ่าน
กลัว กลัวกู้ไม่ผ่านทุกคนรายได้เท่าไหร่บอกเข้าไปรายได้เท่าไหร่
ค่ะ หกเจ็ดแปด
หก
เก้าประมาณเนี้ยค่ะ
หกเจ็ดแปดเก้าไม่ใช่หกพันเจ็ดพันแปดพันนะจ๊ะทุกคนหกหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นแต่กลัวกู้ไม่ผ่านใครใครใครรายได้ประมาณน้องแต่กลัวกู้ไม่ผ่านบ้างนะฟังคลิปนี้ให้ดีนะฮะเอออ่ะทำไมเราถึงกลัวกู้ไม่ผ่านอืม
ช่วงนั้นมันมันต้องใช้เวลาเนาะใช่ไหมคะแล้วก็กว่าที่
อ่าอ่าอ่า เออ
ธนาคารจะติดต่อเรามาแต่ละแบงก์
อืมอืม อืม
ก็
อืม
ใช้เวลาเราก็ไม่เคยกู้อะไรของใหญ่ๆมาก่อนเนี่ยค่ะ
เออ อ่าฮะ
อ่า
แล้วของน้องลี่เนี่ยสามารถทำกำไรตั้งแต่ซื้อเท่าไหร่
เจ็ดหลักอยู่นะ
เจ็ดหลักทุกคนจากการเป็นพนักงานประจำไม่ต้องใช้เงินแต่สามารถทำเงินจากอสังหาได้ถึงเจ็ดหลัก
อะไรเงี้ย
อืมดีใจแทนนะเนี่ยไม่ธรรมดา
ขอบคุณค่ะ
เออ รู้สึกว่าเราจะไปต่อยอดใช่ไหม
ต่อยอดทำ car care
อ่า car care ที่เชียงใหม่
ใช่
เนาะชื่อมีชื่อยัง
มีชื่อแล้วแต่ขอเดี๋ยวเปิดตัวอีกทีได้ไหมคะ
เอออ่ะเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเราจะไปบุก car care car care น้องลี่กันจากเงินอสังหาไปต่อยอดนะจ๊ะทุกคนเห็นไหมว่าพอลงทุนอสังหาปุ๊บเนี่ยไม่ได้มีแค่เป็นเจ้าของคอนโดปล่อยเช่านะไม่ได้มีแค่รายได้จากการปล่อยเช่านะฮะแล้วก็ไม่ได้มีแค่กำไรแต่แรกซื้อวันนี้เรายังเป็นเจ้าของธุรกิกิจเพิ่มมาอีกด้วย
ใช่
แล้วได้ข่าวว่าแฟนจะลาออก
ใช่ค่ะจะออกมาทำอ่ะอ่ะคนเดียวเลยทำแบบธุรกิจแล้วก็จะทำอสังหากับพี่ซีด้วย
อืม เนี่ยเป็นผลจากการที่เราต่อยอด
แต่จริงๆแค่ปล่อยเช่าอ่ะ
จากการเป็นพนักงานประจำ
ทุกวันนี้ค่าเช่าก็ชนะค่าผ่อนแล้วนะ
ได้ยินไหมทุกคน แค่อะไรนะน้องหน้าซูมหน่อยสิ
ค่าเช่าก็ชนะค่าผ่อนแล้วค่ะ
เออ
ปังมากค่ะ
ฟังไม่ไหว ฟังไม่ไหวนะครับ
ใช
โอ่เค ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นพนักงานประจำนะคะก็น้องลี่ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างนะครับ ที่นักลงทุนที่พอมาลงทุนกับซีปุ๊บวางแผนให้นะครับ ก็ success เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ขยับขยายตัวเองนะครับ เป็นเจ้าของธุรกิจเพิ่มนะครับ แล้วก็มีแผนที่จะออกจากงานประจำหมายถึงว่าแฟนเขาไม่ใช่เขานะเดี๋ยว
หนูหนูก็อยากออกเหมือนกันอุ๊ย
เดี๋ยว เอาเหรอ อุ้ยอุ้ยออกสื่อเอออ่ะก็เอาเป็นว่าอย่างนี้ครับ
<laughs> อุ๊ย
ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นพนักงานประจำนะครับไม่ว่าวันนี้เราจะมีความฝันอะไรนะครับ ความฝันเราสามารถเป็นจริงได้ แต่เราต้องหาช่องทางที่สามารถทำให้ความฝันเราเป็นจริงไวขึ้นกว่าเดิมนะแล้วอสังหาเป็นหนึ่งในทางเลือกนั้นนะครับ ก็ฝากไว้ละกันสำหรับคนไหนที่อยากลงทุนอสังหานะครับ ก็สามารถทักมาปรึกษาที่ซ่าได้เลยนะครับ รับพนักงานประจำที่จะได้ ห้าหมื่น บาทขึ้นไปนะจ๊ะ และสำหรับวันนี้ขอบคุณน้องลี่ด้วยนะจ๊ะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวส่งมอบโฉนดให้น้องก่อนนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย